สวัสดีครับผมเอิร์ธสายฟ้านะครับตอนนี้อยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับเตรียมส่งมอบนะครับส่งมอบแล้วด้วยนะครับของรถ XL Plus Sport เป็นแคปนะครับสีขาวคันนี้เลยแต่งตามโปรเลยนะครับสองท่านนี้นะครับจะเป็นเจ้าของรถนะครับ เป็นพี่ต้นและพี่พึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเคพี่
พี่ตั้มพี่ตั้มค่ะ
เอาพี่ตั้มโทษทีครับผิดคนพี่ตั้มมาจากไหนครับ
จากสวนสยามครับ
สวนสยามนะฮะก็ใกล้ๆเลยนะครับทำไมถึง
ใกล้
เจอเพจเอิร์ธนะครับ
ๆเห็น
มันเด้งมาหน้าเฟ
เด้งในเฟซครับ
ซบุ๊กค่ะ
อ๋อเจอหน้าเพจแล้วก็หน้า
เจอเพจ
Facebook แล้ว
ใช่
ใช่ค่ะ
ก็คือ รถสวยถูกใจ
สวย
ก็คือเลือกที่จะติดต่อมา
ใช่ค่ะ
ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย
ไม่เคย
ไม่เคย
นะครับแล้วก็ขั้นตอนการจองเป็นไงครับพี่เสียตังค์ไหม
ไม่เสีย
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 เอ้ย
ทำไฟแนนซ์ได้เลยถูกไหมฮะ
แสดงได้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วเราผ่านปุ๊บเราค่อยมาทำเรื่องของการจองที่หลัง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับก็คือหนึ่งเลยลูกค้าเนี่ยสบายใจด้วยใช่ไหมครับก็คือแบบจะได้รู้ว่าผลผ่านปุ๊บก็ได้จองได้รถเลยถูกไหมฮะวันนี้เห็นรถแล้วเป็นไงบ้างครับรู้สึกยังไง
สวย
อธิบายทีละคนเลย
สวยครับผมสวยเห็นของจริงแล้วสวย
สวยเลย สวยเลยใช่ไหมครับอันนี้คือตามโปรเลยใช่ไหมโอเคแล้วพี่พึ่งล่ะครับ
ตามตัว
เหมือนกันค่ะเดินเข้ามาเอ้ยสะดุดตาเลยโดยเฉพาะป้ายทะเบียน
ชอบตรงทะเบียนตอนแรกก็คือมองสองตัวท้ายนะระวังครับระวัง เดี๋ยวถูกนะก็ประมาณนี้ทีนี้วันนี้เจอเอิร์ธ แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ กับการบริการในวันนี้
โอ้ประทับใจค่ะแล้วก็ดีใจด้วยเพราะว่าพี่พี่เซลล์ทุกคนน่ารักมาก
เออ ประทับใจครับ
มาถ่ายรูปกันเต็มเลย
ใช่ค่ะ <laughs> น่ารัก
ก็คือน่ารักนะครับชอบที่นี่
ค่ะบริการก็ดีค่ะ
โอเคถ้าเกิดว่ามีคนสนใจอยากซื้อรถแนะนำให้ผมหน่อยครับผม
แนะ ได้ค่ะแนะนำ100%เลย
ได้
ที่ไหนครับ
<laughs>
เพจ
เพจอะไรนะไอ
เอิร์ธสายฟ้า
เออสายฟ้านวมินทร์ค่ะ
เอิร์ธสายฟ้านะครับ ฟอร์ดเกษตรนวมิ
ฟอร์ด
เออฟอร์ดเกษตรนวมินทร์
นทร์นะครับก็ประมาณนี้นะ
ค่ะ
คือเหนื่อยเก่งๆนิดนึง <laughs> ประมาณนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับพี่ทั้งสองคนนะครับทั้งพี่ต้น พี่ตั้ม
พี่ตั้ม
แล้วก็พี่พึ่งนะครับก็ขอบคุณมากครับให้เอิร์ธดูแลนะครับก็หลังจากนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีอะไรติดข้องอะไรสงสัยนะครับในส่วนของฟังก์ชันรถหรือว่าอะไรเพิ่มเติมก็โทรมาได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับขอให้ใช้รถคันนี้แบบร่ำๆรวยๆนะครับถูกหวย2ตัว3ตัวเลยก็ได้ <laughs> โอเคครับลาไปก่อนครับวันนี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย ได้ค่ะ
ดัน
<laughs> ได้ ประมาณนี้ก็ลุ้นกันนานเลย
ใช่